ปวดหัวมากไหม ปวดหัวมากเปล่า ไม่พูดก็ตายปะ <laughs> บิ๊กตู่ครับ
ครับ
เอ่อ เมื่อไหร่จะออกสักทีครับ
อ๋อ ผมออกแล้วเอาอะไรกินนะ
<laughs>
คุณเอิร์ธ
ครับ
ไปโลกวิญญาณกับผมนะ
ฮะ
คุณ
เอ่
คุณ
ไปไป
อ
เดินแบบ
โลกวิญญาณกับผมเถอะไปเร็ว
คุณความ
โลกวิญญาณกับผม
<laughs> เอ้า
ถ้าเธอตามมาตายนะอ๋อคืออะไรอ่ะ
เอ้า
ใครวางระเบิดใส่กันวะ
<laughs>
อ๋อระเบิดใส่กันเอง
ระเบิดใส่กันหรือเปล่าหรือในอำเภอค่ะคืออะไร
คุณดี ผมก็ไม่น้อยหน้าคุณนะ ผมยิงถูกสองคนเลย
อ๋อ
อ๋อเหรออ๋อถึงว่า
สีดำมา
<laughs> เอ้า โอ้นานๆจะได้เกิดด้วยกันนะเนี่ย
ไม่เอา
นานๆจะได้
ไม่เอา
นานๆจะได้เกิดด้วยกัน
ไม่นะ
เฮ้ย
ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ
ไม่นะ
นานๆจะได้เกิดด้วยกันแม่ บาลาดีอึมบาลาดีอึม
ออกไป <laughs>
บาลาดีอึม
รู้ปะ
แล้ว
คุณรู้ไหมว่าคำว่าบาลาดิอึมเนี่ยมันมาจากคำว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้
อะ
ห่างๆกันหน่อย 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 มาดิ <laughs> เมื่อกี้เห็นคุณเปายืนอยู่บนศพครับ
ไม่คุณเปาอยู่
คุณเปายืนอยู่
คุณก็กล้า
กับผม
กับฉันเมื่อกี้เปาตัวปลอม
พูดเนาะ
เปาอยู่กับ
เปล่า
อืม
ผมคุณเอิร์ธ
เปาอยู่กับเรา
เปาอยู่กับผม
งั้นแสดงว่ามีคนมีคนไอไอดูดเลือดไปดิ
อืมฉันเห็นพวกคุณวิ่งไล่กันเป็นหนังอินเดียเลยคุณคุณเอิร์ธ
เอาคุณคุณไปผ่านใครมา
คู่ใบเหรอคู่ใบ
เออเห็นคนวิ่งไล่ตามเขาแล้วเขาบอกว่าอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม
คุณคุณไล่เขาทำไมอ่ะ
อ้าวคุณเอิร์ธทำไมคุณทำอย่างนี้กับเขาอ่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้
คุณวลาดิอึมเขาเป็นไอ้นี่เขาเป็นไอ้เรียกอะไรเออเขาเป็นวัยรุ่นแคนาดา
แคนาเดียนเหรอ ฮัลโหล
คุณรู้ได้ยังไง
อ๋อ
คุณเออรู้เขารู้เรื่องอะไรที่ไหนอะ
คุณดีเขาเกิดกับผม
เหรอ
ใช่
ใช่ผมก็เลยวิ่งตามเขาไง
แล้วคุณก็วิ่งตามเขาอ่ะ
แล้วคุณมาบอกว่าว่าผมไปฆ่าเขาทั้งๆที่ผมก็ยืนอยู่กับเมย์กับคุณอม แค่นี้เนี่ยนะ
ใช่
ใช่ใช่ผมเห็นผมเห็นคุณเปายืนอยู่บนศพคุณเปาคุณยืนอยู่บนศพ
มั่วแล้ว
เอาว่าคุณเปาคุณไปผ่านใครมาบ้างคุณเปา
คุณเปา คุณเปาผ่านใครมาหรือเปล่า
เออคุณไปผ่านใครมาบ้าง
จริงๆเลย
ผ่านใครมาบ้าง
เออคุณผ่านใครมาบ้าง
ผ่านใครเลยผ่านคุณเอิร์ธนั่นแหละ
ผ่านใครบ้าง
<laughs> ผมวิ่งตามคุณดีอยู่
อ้าวคุณเอิร์ธคุณคุณ
ตอนกำลัง
คุณปลอมตัวเป็นคุณเปาแล้วไปยืนบนศพคุณบาเลดิอุมเหรอ
ใช่ใช่ไหม
ฮะผมผมเนี่ยนะ
พวกคุณสังเกตด้วยนะมีสองคนนะที่เขาแบบ ยังไม่โหวตเพราะเขาสองคนเป็นฆาตกร
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเราเอาคุณเอาคุณเอิร์ธออกไปดีกว่า
ชัดเลยชัดเลย
เอิร์ธออกก่อนเนาะถ้าเขาโดโด้ก็ต้อง
เออมันต้องอย่างนั้นแหละ
เออ
ยอมอ่ะ
ใช่ถ้าเขาเป็นโดโด้เราก็ได้ยอมแพ้ไป
ต้องยอมเพราะเขาชนะอยู่แล้วถ้าโดโด้
ไม่เป็นไรถ้าเป็นโดโด้เดี๋ยวเอาตาใหม่เล่นตาใหม่
คะแนนเสียงเขาล้นหลาม โอ้โห
ขอบคุณครับ <laughs>
โอ้ยทำไมไม่ไปลงคุณเปาวะ ลงคุณเปานี่นัวจัดเลยนะตีเราเนี่ย
ใช่ <laughs>
ไม่มี <laughs> ถ้าลงคุณเปานี่โคตรมันนะบอกเลย
แต่คุณเมื่อกี้คุณเปาเขาอยู่กับคนหมู่เยอะไง <laughs> มีพยานที่อยู่เยอะ ต้องบอกก่อนว่า
อืม
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีทางเลยที่ผมจะเป็น
ดวลปืนกันไหม ดวลปืนกันไหมถามคนเนี้ยดวลปืนกันไหม
ในรอบนี้ เอ่อโดนกันสองคนนะ ขอตัวก่อน เออผมเป็นแคนาเดียนนะ ผมเป็นแคนาเดียน
เป็นแบทแมน
ไงเนี่ยฆ่า
เออ
<laughs> ไม่มีทาง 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 ไม่หยุดหรอกนะ <laughs> รอดแล้ว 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 เฮ้ย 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 ฟ้า ทำไมฟ้าวิ่งสวนมาอย่างนั้นนะฮะ ไม่เห็นหรือว่ามีสองศพอะ
เออคุณถามคุณเปากับคุณอมดูคุณเห็นกับคุณเปากับคุณอม
ฉันไม่เห็นจริง
ฟ้า
ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
<coughs> ฟ้า
ทำไม
ฉันกำลังยืนตกหมอนอยู่
<laughs> คาตาเลยนะ
ๆพวกคุณจะเรียกฉันทำไมนักหนาฉันไม่ได้ฆ่า
ตอนนั้นแล้วคุณเปาคุณอมบอกอย่าตกใจ
อ่า
ไม่ไม่คุณคุณอมอ่ะเป็น
<laughs>
เป็น คนบางคนที่พี่จะจ้างวานให้เขาไปฆ่าอีกคนหนึ่งคุณอมไม่ใช่
อ่ะอ่ะ แต่ทีเนี้ยผมมาวิ่งมาเจอศพสองศพแล้วแล้วก่อนมาเจอศพคุณฟ้าเขาวิ่งสวนมา
อ่าแต่คุณฟ้า ใช่คุณฟ้าวิ่งสวนลงมาต้องคุณฟ้าออกไปก่อน
ใจเปล่า
คุณเป็นคนที่ไม่มีจิตใจเมตตา
ตรงนั้นนะตามนั้น
คุณเห็นศพแล้วคุณต้องเก็บสิ
อาลีอบอ้อมอารี
แต่แต่
คุณเลือกที่จะปล่อยผ่าน
ผม
คุณ
ผมผม
ใช่
คุณคุณอ่านชื่อฉันคุณอ่านชื่อฉัน เป็นไงล่ะ <laughs>
<laughs> ใครยิงวะ
ฟ้าทำไมคุณแค้นหรอคุณคุณแค้นหรอคุณฟ้า
ฟ้ายิงเหรอ
ฟ้ายิงไงดิ
เปล่า
คุณยิงเขาทำไมอ่ะ
ฟ้ายิง
ฉันไม่มีปืน
เฮ้ย
นี่ก็แย่แล้ว
ฟ้าเหรอ
เขาต้องไปบอกโลใครมาแน่
ก็คุณเปาแหละทำคุณอมตายอ่ะ คุณเปาคุณฆ่าคุณอมทำไม
<laughs>
คุณแก้วดิค่ะใช่คุณเปาเขา
อ้าว
ที่เขาบอกว่า
บอกโลไง
ไปยืนตรงนั้นดิ ไปยืนตรงนู้น ไปยืนตรงนู้น ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ซ่อมไฟตรงไหน
พวกคุณไปเลยฉันจะเฝ้าคุณเอิร์ธไว้เอง
ตู้นี้มันตู้สำหรับตู้ฆาตกรไม่ใช่หรอ
เอ้ยแล้วเดินเดินกันมาอยู่ดีๆแล้วหายไปได้ไงแล้ว
เฮ้ย คุณดีคุณดีคุณดี
ฮะฮะ
สองคนเนี้ยใครเป็นเซเลบ
เออ
ฮะ
เออเออ
ใครเป็นเซเลบหรอ
เอ่อพี่รู้แล้วว่าใครเป็นเซเลบ <laughs> แต่คุณดีคุณไม่รู้เหรอ
ผมรู้ผมรู้อ่ะอ่ะผมโหวตให้ดูอ่ะเนี่ย
อ่า <laughs> อ้าวโหวตคุณดีไป อ้าวไม่ใช่เหรอ คุณดีโดโด้เหรอ
สีแดง
ถ้างั้นก็ต้องเป็นสีแดงอะเด็
ใช่
ไม่ใช่
แดงเพราะแกเป็น
งั้นก็ต้องเป็นสีแดง
ใช่หรือเปล่า
ชัดเลย อ้าว สีแดงตาย <coughs> สีแดงตาย ชิบหายแล้วใครว่าสองคนนี้
เจอ เจอแน่นอน
แก้วพี่อยู่ในตู้ทั้งเกม มันจะเป็นพี่ได้ยังไงแก้วก็อยู่กับพี่
อยู่ในตู้ไง คุณอยู่ในตู้ไง
<laughs>
ในตู้อะ อยู่ในตู้คุณโดนยิงเลยครับ
ไม่น่าบอกว่าอยู่ในตู้เลยวะ
เจอแม่งโคตรควายเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้
ผมผมผมเป็นผมเป็นร่างทรงนะผมเป็นร่างทรง
เป็นใครเนี่ย
ผมเป็นร่างทรง
ผมเป็น
คุณเป็นอะไรกันบ้าง
ผมเป็น ผมเป็นเอ่อวานเกยตื้นฮะ
ไปละ <laughs> ไม่อยู่ละ
เอ้าเอ้า
ใช่ไหมคุณเดินมาทำไมอะอย่างนั้นน่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าผมเป็นผมผมกำลังจะบอกว่าผมเป็นนักสูตรนะแต่คุณ คุณคุณทำเพื่ออะไรอะ
ก็คุณคุณแบบ reload กดกลับปุ๊บคุณกลับมาผมอะกลับมาหาผมอะ reload เสร็จพอดีอะ
อ้าวสวัสดี
เขาโดนปาด เขาโดนปาดข้างๆเราเลยเนี่ย คนเนี่ย อ่า มัน reload กี่วิอะครับ
ยี่สิบวิ
ถูก
ยี่สิบวิตอนนี้เหลือสิบแล้วเก้า
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับนี่กลับนี่ผมผมนี่ผมผมจะผมผมผมจะฆ่าคนอื่นให้ดูเดี๋ยวผมจะฆ่าเขา
เดี๋
ยวผมจะคุณมันไส้ใครไหมอยากให้ผมฆ่าใครไหม อยากให้ผมฆ่าใครไหม
ไม่ค่อยเฉือนอยากเออ
อยาก อยากให้ผมฆ่าใครไหม
นี่ไงคนนี้ไง
ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ไม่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 
คนนี้ไม่ได้
นี่นี่ นี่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  ไปไหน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 รอด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ที่ผม
อยู่ด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เออ
อะไรดี
ว่าไงครับ
คุณอมก็ได้ เออผมผมคุณสองคนเนี่ยผมผมเป็นแคนาเดียนนะเดี๋ยว ไป ปล่อยเปิดหัวไหล่แบบอยู่แถวกลางสี่แยก
ไปอ่อยไปอ่อย แล้วเขาบอกงี้ถ้าเราเป็นฆาตกรเราจะฆ่าฆ่าเขาไปเนี่ย
เฮ้ย
เราก็ไม่กล้าฆ่า
นัวแล้วข้างในต้องมีคนนัวแล้ว ข้างในต้องมีคนนัวแล้ว
มาพอ ร้อย เฮ้ยคุณคุณไปตามคนอื่นได้ไหมผมใจคอไม่ดี
ผมอยากอยู่กับคุณตาเนี้ยเฮ้ยแคนาเดียน
มานี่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 มาดูอะไรมาดูอะไรมาดูอะไร
อ่าทางไหนทางไหน
อะไรดูอะไร อ้าว นี่มันน่าจะเป็นอ่าอะไรนะ
triple kill
ทำไมคุณทำอย่างนั้นล่ะคุณเอิร์ธ เป็นโลอะไรเนี่ย
กระสุนผมหมดแล้วอ่ะ
โอ้
มันจะได้ครบ triple kill ไง
โอ้ โอ้คุณเอิร์ธแล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ก็ถ้าไม่ใช่คุณไม่ใช่ผมมันก็เหลืออีกแค่กี่คนสองคนปะ
หาดูก่อน คุณอมเอ้ยคุณ คุณเปากับคุณฟ้านอ่ะเขา ใส่เดี่ยวกัน แล้วก็ คุณเอิร์ธอะเขาฆ่าคุณอมต่อหน้าผม
ระเบิดใครอยู่
โอ้ แล้วเป็นจอนทำลายไม่เห็นได้ยินเสียงระเบิดเลยวะ
เขาเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเรานัวกันเองหมด
ไม่มันมีคนมาโยนระเบิดให้ผมด้วยตอนแรกอ่ะ
มีด้วยเหรอ
เอาเหรอ
เออ แล้วผมก็ไป น้องฟ้านมันพยายามโยนปืนน้องฟ้านก็เลยยิง
เอาแล้วเอาแล้ว เอาเลยวิ่งหาคนแล้ววิ่งหาคนแล้วเหลืออยู่สองคนจะเจอใครวะเนี่ย
โดนระเบิดแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ดิ้นรนไปเถอะ ปุ้ม
แล้วเหลืออยู่สองคน
นัวเหลือเกินอะไรก็ไม่รู้
เชื่อไหมว่าฉันโหวตคุณแก้วทั้งสองครั้งเลย
ใช่เหรอเอาคุณดีกด skip ทำไม
ใช่ ประสาทเนี้ยบอกแล้วเขาเป็นโมลิโคโกโร่
โดนซะระเบิดตาย
อีกแล้วเหรอ
ใส่เดียวกับผมเหรอ คุณจะใส่เดียว
ไปดีกว่าไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า
ว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณอมเขาจะฆ่าผมอ่ะ เขาบอก
ใคร
คุณอมเขาบอกว่าใจเดียวกับผมปะล่ะ ผมไม่มีปืนผมสู้เขาไม่ได้คุณโอม
ใคร
บอกว่าคุณโอม
ใครล่ะ
ไปดีกว่าเว้ยคุยใครไม่รู้เรื่องเลย ตามมาทำไมตามมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยตามมาทำไมหรือว่าหรือว่า บอกว่าคุณโอมเขาจะฆ่าผม คุณไม่ต้องใกล้ผมก็ได้
คุณก็หยุดคุยกันก่อน
ห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อยนะเฮ้ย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 โอ้โห คืองี้ครับ เมื่อกี้ผมเกิดกับคุณโอมคุณโอมเขาเขาบอกดวลปืนกับผมปะล่ะแล้วผมไม่มีปืนผมก็เลยวิ่งหนีมาผมวิ่งมาเจอคุณฟ้า ผมบอกคุณฟ้าเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟ้าคุณฟ้าฟังคุณฟ้าก็วิ่งมาจะยิงผมอีกคนนึงมันอะไรกันครับเนี่ย
โอ้
โอ้ยไม่ได้วิ่งเจอคุณคุณน่ะคุยไม่รู้เรื่องฉันถามว่าใครอ่ะคุณก็หัวเราะ ก็ถามใครล่ะคุณคุยอะไรล่ะคุณก็วิ่งหนีฉัน
ผมก็บอกว่าคุณโอมคุณโอม คุณก็ไม่ไม่ได้ยิน
ก็คุณพูดไปด้วยแล้วหัวเราะไปด้วยอ่ะ
มันมันมันอดขำไม่ไหว
คุณหลอนไปหมดแล้ว
ถ้าพี่เอิร์ธหัวเราะยิงไปเลยพี่เอิร์ธหัวเราะ
เฮ้ย
ไม่ต้องสน
ไม่รู้อ่ะสองคนเนี้ยต้องสองคนนี้มีปืนทั้งคู่อ่ะผมรู้แค่นั้นน่ะ
คุณเป่าเขาพูดอะไรวะ
น้องบอกคุณเปาเลยกัน
มีปืนใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดีนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
อ้าวเสียงมาซะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> อยู่ๆก็มีเสียงมา
เอออยู่ดีก็เสียงมา skip ผม skip
โหวตไปที่คุณเปาเลยครับ
ผมอยากโดนช้อนแกงข้างใน
อ้าว
อ้าวทำไมคะแนนเสียงล้นหลามอ่ะ
ผมมาแจ้งข่าวให้ทุกคนทราบมาแล้วทำไมเป็นผมอ่ะ ฝากฝากสองคนไปด้วยครับฝากไปด้วยครับ
ใช่หรือเปล่าโดโด้เปล่า นั่นไง คะแนนเสียงล้นหลาม
นั่นไงแล้วมีปืนจริงๆสองคนนั่นน่ะ
ตายจริงด้วย เปาก็มีปืนนะเนี่ย
เออว่ะ
ก็กำลังจะยิงอ่ะแต่เขาสั่นกระดิ่งก่อน
เอ่อ คุณคิดว่าคนเราเนี่ยจะเป็นโดโด้ติดกันได้สักกี่ครั้งเชียว
ไม่รู้ผมไม่รู้
เคยไหมคือแบบเป็นเป็นเป็นโดโด้สองตาติดไหม เคยไหม ไม่อยู่ด้วยดิ
ไม่เคยหนูยังไม่ได้เป็นเลย
ไม่ได้เป็นเหมือนกัน
ตามหนูทำไม
ไม่ได้เป็นฟ้าฟ้าฟ้า ฟ้า ฟ้า
อะไรล่ะแล้วครูดาวเหรอ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ฉันกำลังจะแปลงร่าง เอ้าเหี้ยฆ่าผิดตัว ไอ้เหี้ย
คุณเอิร์ธเขาเรียกฉันบอกว่าฟ้าคุณมาดูนี่ดูนี่ดูนี่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็วิ่งสวนกับ ฟานแล้วเขาก็ฆ่าฟานเลยเขาแปลงร่างไปในฟานไปฆ่าฟาน
ไม่ ไม่เมื่อกี้มีแต่คุณเอิร์ธเขาได้ได้ยินเสียงเขาพูดอยู่นะเฮ้ยฆ่าผิดตัวแล้วก็หัวเราะอ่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 ะตามสไตล์ของเขา
ใช่แล้วตอนนั้นเขาแปลงร่างเป็นสีคุณฟานอยู่ด้วยตอนที่เขาอ่ะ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 
จบแล้ว
แน่แน่ แก้ว เป็นหรือเปล่า
ไหนอะนี่ไง
เฮ้ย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 อะไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นแบบนี้ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน โอ้ย โอ้ย อะไรครับขอคำอธิบายด้วยครับ เมื่อกี้บอกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แล้วคุณดีก็วิ่งไล่ผมเลยมันเกิดอะไรขึ้น
กำลัง กำลัง
คุณเป็นโดโด้แล้วเหรอคุณเอิร์ธ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าตาเนี่ยผมไม่ได้เป็นโดโด้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกี้คุณคุณ
เก่งอ่ะ
เมื่อกี้คุณคุณป้านบอกคุณคุณดีใช่ไหมบอกอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงแล้วก็คุณดีก็วิ่งใส่ผมเลยผมก็วิ่งหนีมากดกระดิ่งนี่ไง
เป็น บอกว่าฟ้าเป็น
ทำไมป้านถึงเป็น
ปาดผมอยู่แล้วเมื่อกี้กำลังปาดก่อน
โอ้โหไม่ใช่ละ ฉันกำลังวิ่งจะทำ quest
ไม่ไม่ถ้า
ไม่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 
อ่าโอเคถ้าอย่างเงี้ยคุณคุณคุณเปาเป็นโดโด้แล้วคุณเปาเป็นโดโด้คุณเปาเป็นโดโด้อย่าบอกคุณเปา คุณเปาเป็นโดโด้อย่าบอกคุณเปา
อ้าวฉันกดเข้าไปแล้ว
ผมโหวตคุณดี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 
โหวตฟ้า
โหวตดีคุณดีโหวตคุณดีโหวตคุณดี
ไม่โหวตใครทั้งนั้น
คุณเปาโดโด้แล้วหนึ่ง แต่คนดีเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ ต้องหนีเขาอะ
ชอบเลย
คุณดีโอ้ยชิบหายแล้ว อย่า อย่าไปก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยแก้วช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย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 ใครสักคนโอ้โหตามไม่พักเลยไม่เหนื่อยหน่อยเลย เออติดรอดแล้วรอดแล้วรอดมันยังไม่รอดยังตามมา
คุณเอิร์ธเราเราเราคดีพลิกว่าแบบหันหันไปเฉาะฟานมา
ไม่เออเฮ้ย เอาดิเอาดิแต่ผมไม่หยุดหรอกนะ
ไปดิไปดิ
ผมไม่หยุดหรอกนะ
ไว้ใจได้
ผมไม่หยุดหรอก ผมไม่มีทางหยุด
ไว้ใจได้
ผมจะวิ่งผมจะวิ่งไม่มีทางหยุด ไม่มีทาง แค่
ผมไหนแล้ววะ
ไม่รู้แต่ผมจะอยู่แค่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยคุณดีไปแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ยคุณดี
พวกคุณไม่
ขึ้นมาดูแรงบน มาดู
ทำไม เฮ้ย อ่ะโอเค ที่ผมต้องกดมาเนี่ยเพราะว่าผมเดินจนวิ่งจนเหนื่อยแล้ว <coughs> แสดงว่าคุณคุณดีเป็นนายอำเภอจริงๆใช่ไหม
ผมไม่ไม่ฟังก่อนผมเป็นคนฆ่าฟ้านเองเพราะว่าคุณเอิร์ธเขาซื้อซื้อผมแพงกว่าฟ้าน ฟ้านเขาซื้อผมตอนแรกให้ไปฆ่าคุณเอิร์ธผมโดนคุณเอิร์ธเขาแบบ ซื้อกลับเงินซื้อผมไม่ได้จริงๆแล้วแต่ว่า
แล้วแก้ว
มากพอสมควร
คุณอมคุณยังยืนคุณคุณเชื่อผมยังคุณเชื่อผมแล้วใช่ไหม
ผมเชื่อแล้วเพราะว่าแก้วอยู่กับอยู่กับฟ้าแวบๆว่าแก้วแก้วเดินตามฟ้าด้วย
ผมพูดไปแล้วอ่ะไม่มีใครเชื่อเลย
ไม่แต่คุณเปา
คุณโดโด้คุณเดิมคุณเปาเป็นโดโด้โดโด้อยู่นั่นแหละ
ก็คุณเปาเป็นโดโด้
ผมผมผมค่อนข้างมั่นใจว่า
คุณเปาอะเออฟ้าเป็นแต่คุณเปาโดโด้
น่าจะใช่
ฟ้าเป็นแต่คุณเปาว่าคุณเป็นโดโด้
โดเออโดโด้เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวรู้ว่าโดโด้
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย นั่นไง
นี่ไงคุณเอิร์ธนี่แหละ คุณน่ะ คุณน่ะตั้งแต่สั่นกระดิ่งแล้ว
ตาเอ๋ ทุกคนครับ อ่า โหวตไปที่คุณดีครับผม หรือว่า หรือว่า
โดโด้ป่ะ แก้ตัวเลยนะ
โอ้โหแม่งเป็นโดโด้จริง แม่งเอ้ย